สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หลังจากที่ผมได้เล่นเกม yggdra Chronicle มาทั้งหมด 2 อาทิตย์ วันนี้ก็ได้เวลาที่ผมจะมารีวิวทีมครั้งแรก มาดูกันว่าผมมีตัวอะไรบ้าง และปั้นไปกี่ดาวแล้ว คลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยแน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม yggdra Chronicle เองเนี่ยครับหลังจากที่ผมได้เล่นเกมนี้มาเป็นเวลาทั้งหมด 2 อาทิตย์เนี่ยตอนนี้ก็เลเวลอยู่ที่ 38เลเวล 38 ไม่พอนี่ครับวันนี้ผมจะมารีวิวทีมครั้งแรกนะบอกเลยว่าถึงเลเวลผมจะตามคนอื่นไม่ทันเนี่ยแต่เรื่องของตัวละครเนี่ยผม 4 ดาวไปหลายตัวแล้วถ้าอยากรู้มีตัวไหนบ้างเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือน20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man Bleach yggdra Chronicle แล้วเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้เลยนะครับขอบคุณครับมาครับนี่เลเวล38นะอันนี้คือทีมรวมทั้งหมดอยู่ที่พลัง 37,000เนี่ยครับทีมหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยขาดตัวเดียวนะผมจะ4ดาวทั้งทีมนะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวละครเนี่ยว่ามีตัวอะไรบ้างนี่เอริกา3ดาวนะมารูรุ4ดาวนะก็เกมเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราทำตัวละครเป็น4ดาวเนี่ยรูปลักษณ์หรือว่ารูปแบบของตัวละครเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะเห็นปะอย่างมารูรุผมเนี่ยตอนแรกก็ไม่ใช่แบบนี้นะพอเป็น4ดาวปุ๊บก็โล่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูแข็งแกร่งขึ้นเองเนี่ยแล้วก็เอมิลี่เนี่ย2ดาวนะอิสกานี่วันนั้นผมเปิดไม่ได้ใช่ปะแต่ว่าผมอะไปซุ่มเปิดนะแล้วก็ได้อิสกา2ตัวใน roll เดียวผมก็เลยทำ4ดาวได้นะครับอิสกาเนี่ยรูปแบบก็จะเปลี่ยนไปนะเขี้ยวของเขาจะใหญ่ขึ้นนี่ครับอิสกานะพอเป็น4ดาวเนี่ยครับอ่ะนี่ก็คืออิสกา4ดาวของผมนั่นเองนะปึ๊บแล้วก็นี่เดี๋ยวพาไปดูตัวนี้ลูกรักนี่ครับตัว sup โน1แพทริเซีย4ดาวมีปีกไปไงผมบอกแล้วตัวไหนคือมีปีกอะเท่หมดนะนี่แพทริเซียนะครับตัว sup โน1ของเกมนี้มีปีกนะแล้วดูคู่หูผมนี่เป็นไงเลเวล40ซะด้วยไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวอื่นบ้างนะครับก็คือผมอะปั้นไว้หลายตัวละครเนี่ยเพราะว่า monster เนี่ย บางตัวเนี่ยความสามารถมันต่างกันนะครับบางตัวก็จะมีโล่บางตัวเราก็ต้องเจาะเกราะบางตัวเราก็ต้องแบบว่า ตีหมู่ให้ตายภายในทีเดียวนะครับไม่งั้นเขาก็ชูชีวิตเรื่อยๆนะคือความสามารถของมอนแต่ละด่านเนี่ยคือมันจะไม่เหมือนกันนะครับตัวละครแต่ละตัวก็มีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับทำให้เราจะต้องสลับตัวกันบ้างนะในบางด่านนี่ครับก็เลยปั้นไว้หลายตัวเนี่ยแล้วก็มาริเบลเนี่ยตัวนี้ยัง3ดาวอยู่นะมาริเบลผมนะตอนนี้เป็น3ดาวเนี่ยเดี๋ยวกดเลื่อนไปเลยดีกว่าจะได้ง่ายๆนะไม่งั้นเดี๋ยวกดเข้าออกเข้าออกบ่อยนะครับถัดไปก็จะเป็นนี่เป็นไงยูซุนะเนี่ยนะครับยูซุนะตัวโหดนะ4ดาวแล้วนะครับตัวนี้4ดาวนะก็โทรโข่งก็จะมีวิงวิงเนี่ยครับยูซุนะอ่ะเป็นตัวที่ผมใช้แบกนะถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะตีหมู่แรงมากนี่ครับอ่ะ แล้วก็คาริสนะครับอันนี้ก็คือเราจะต้องทำ quest นะครับทำ quest ทั้งหมด 7 วันให้ครบนะครับแล้วก็เราจะได้เลือกคาริสทั้ง 3 แบบนะครับผมเลือกมาเป็นคาริสฉลาดนั่นเองนะครับ3ดาวนะตอนนี้ก็จะเป็นโซเนียนะครับโซเนียตอนนี้ก็3ดาวนี่ครับแล้วก็ยูนะนี่ครับอยู่ที่3ดาวเหมือนกันนะแล้วก็อาร์พิชนะครับตัวนี้ก็เกือบ4ดาวนะแต่ว่าผมมีเศษไม่พอเนี่ยมีแค่44เศษแค่นั้นเองนี่ครับแล้วก็ฟึบนี่โมลาน่าเนี่ยครับตัวนี้ผมก็กล่าวว่าจะทำ4ดาวเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นตัวที่ skill แรงตัวหนึ่งเลยนะแต่ว่าเศษผมไม่มีนี่ครับฟึบแล้วก็เป็นเอมิเลียนะครับ2ดาวนะแล้วก็เป็นเชอร์รี่นี่ครับอยู่ที่2ดาวนะแล้วก็เป็นโนระนะครับ2ดาวนะแล้วก็เป็นลิเดีย2ดาวแล้วก็เป็นแซฟไฟนะครับ1ดาวนะเบลล่า1ดาวนี่ครับแล้วก็เป็นอาชิลินี่ครับอยู่ที่2ดาวนะแล้วก็เป็นลีอา2ดาวนั่นเองแล้วก็เป็นไอชานะครับ2ดาวแล้วก็เป็นโมโมะ2ดาวแล้วก็เป็นลิงโกะ1ดาวเป็นอาซากินี่ครับ2ดาวแล้วก็เป็นราคุโระนี่ครับ2ดาวแล้วก็เป็นอามิ1ดาวแล้วก็เป็นลอร่า2ดาวเป็นเอมม่า2ดาวแล้วก็อิซาเบลล่า2ดาวนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีมหลักๆของผมเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีมหลักของผมนะว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปึ๊บแล้วกดมาที่จัดทีมกดมาที่จัดทีมก่อนเนี่ยครับ มานี่ทีมหลักของผมเนี่ยก็จะประมาณนี้พลังอยู่ที่ 14,000 กับ 50เนี่ยครับ14,050 นะนี่คือทีมของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปหา test เนี่ยว่าโหดขนาดไหนนะตอนนี้จริงๆผมกำลังเร่งหาเศษมาริเบลเนี่ยเพื่อที่จะมาทำ4ดาวอยู่นะผมจะได้แบบ4ดาวทั้งทีมนะแล้วก็ตัวคู่หูนะครับนี่เป็นไงเลเวล40แล้วนะไม่ธรรมดานะทีมผมนะ2อาทิตย์มาอย่างไกลเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเนี่ย stage หลักนะพลังผมแค่ 14,000 อ่ะแต่ผมไปไกลจัดเลยนะจริงๆผมสามารถดันได้อีกนะแต่ผมรีบมาอัดคลิปก่อนนะคือผมอยากขิงอ่ะ <laughs> ผมอยากขิง4ดาวอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ stage 19.4 เนี่ยแต่ว่าที่ผมผ่าน3ดาวไม่ได้เนี่ยคือว่าขั้นผมอ่ะมันยังอยู่ที่ขั้น5ขั้น6นะครับจริงๆเลเวลผมตามไม่ทันเฉยๆนะแต่ว่าตัวละครอ่ะคือไหวที่จะผ่านกับมอนแค่นั้นเองนะเพราะว่าพลังขั้นต่ำที่เขาแนะนำอ่ะอยู่ที่ 18,000 แต่ผมอยู่ที่ 14,000 ผมสามารถมาด่านที่ stage 19.4 ได้ผมก็ไม่ธรรมดาโหดปะล่ะแต่ว่า ผมก็พยายามซื้อพลังงานนะเพื่อที่จะให้เลเวลผมตามคนอื่นทันเนี่ยผมจะได้มาทำการสอนผ่านนู่นผ่านนี่นะคือผมมาไกลเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วอ่ะภายในเวลา2อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปหาหวดกับ monster โบราณแล้วกันเอาเป็นง่ายนี่ครับแล้วก็ไล่หวดเลยมาดูว่าจะไหวหรือเปล่านะ ไปเลยเดี๋ยว auto ไปเลยนะครับมาทีมผมก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหวดปึ๊บไปมา เดี๋ยวเอา auto นะกด auto หมดเลยคือ ผมสามารถแบบ ไปถึงบอสได้โดยแบบไม่ต้องกดอะไรเลยอ่ะ แบบง่ายจัดนะเพราะว่าทีมผมมันโหดเกินไงอ่ะถึงทีมตรงข้ามนะครับจะมีแบบว่าพวกโล่พวกอะไรนะผมก็ไม่กลัวนะครับนี่เข้าไปไล่ฟาดไล่หวดนะครับแล้วก็โบเข้าไปนี่เป็นไงยูซึนะผมมาของจริงอยู่แล้วนี่แล้วก็ไล่ skill 1เบิ้ลนะครับเบิ้ลแบบโบะโบะเข้าไป1ทีเพราะว่าโหดจัดนะครับแล้วก็มารู้ผมเนี่ยตึงจัดเนี่ยผมให้ยืนทั้งวันยังได้ ผมยืนทั้งวันยังได้นะมารูผมอะนี่ครับแล้วก็ buff ulti ไปจากยูสนะแล้วก็ได้เวลาเด้งเลือดแล้วก็ buff โล่ให้กับเพื่อนแล้วก็โบคู่หูเข้าไปหวดหนึ่งทีเนี่ยปุ๊บนี่แล้วก็อาพีเนี่ย ulti ไปเนี่ยแล้วก็รับความเสียหายลดลงเนี่ยแล้วก็เข้าไปไล่หวยหนึ่งทีเนี่ยปุ๊บแล้วก็สับไปนี่เป็นไงแรงจัดหมื่นกว่าหมื่นกว่าไม่แรงได้ไงอะปุ๊บแล้วก็ turn ของศัตรูนะฟาดมาเนี่ยไม่เข้าครับบึกบอกแล้วว่ายืนทั้งวันยังได้ครับนี่แล้วก็เข้ามาอีกหนึ่งทีครับก็ไม่เข้าเหมือนเดิมเนี่ยก็ turn ของเราเนี่ยปุ๊บนี่แล้วก็สับไปไงยิ่งแบบเลือดเยอะยิ่ง damage แรงดูบุ้งหูยเลือดแดงอ่ะขนาดเลือดส้มเลือดเขียวอ่ะโดนทีเดียวเลือดแดงอ่ะโคตรแรงอ่ะครับปุ๊บแล้วก็อยู่สนาเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงตุยเย่ไปหนึ่งตัวผมบอกแล้วว่าทีมผมมาโหดจริงปึ๊บแล้วก็ turn ของศัตรูเนี่ยแล้วก็ฟาดมาหนึ่งทีนะครับแต่ไม่เข้าเหมือนเดิมครับยืนทั้งวันยังได้ครับผมเลือดผมลดเพราะอะไรเพราะว่าน้ำแข็งกัด <laughs> ไม่ได้เพราะมอนฟาดนะเพราะว่าน้ำแข็งกัดครับ stage เป็นน้ำแข็งแล้วก็ฟาดเข้าไปหนึ่งทีจากคู่หูของผมเนี่ยแล้วก็อาพีตีธรรมดาเป็นไงตีธรรมดาจากเลือดแดงตายผมบอกแล้วทีมผมตึงเกินต้านเนี่ยแบบว่า2อาทิตย์ก็แบบสามารถแบบไล่ตามคนอื่นมาแบบว่า ขับเคี่ยวกันอย่างนี้เลยนะ นี่เป็นไงฟื้บเรียบร้อยนะครับเคลียร์ stage เสร็จเนี่ยแล้วก็จริงๆคือเราต้องลุยแบบทุก stage เนี่ยเพื่อที่จะ ไปถึงบอสด่านสุดท้ายนั่นเองนะคือเราต้องเคลียร์ stage ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็จะได้ buff มาเนี่ยก็มีเพิ่มป้องกันเวทเนี่ยอันนี้มีแบบได้รับภูมิคุ้มกันน้ำแข็งกัดด้วยนะเพิ่มความเสียหายผมจะเอานี้นะแล้วก็เลือกไปปึ๊บแล้วก็มาชายขอบเขตทางเหนือต่อนะปึ๊บผมแนะนำนะครับ นะผมแนะนำนะคือให้เราอะเล่น stage ด้านบนให้เสร็จก่อนนะค่อยๆเล่นแบบทีละแถวทีละแถวทีละแถวไปนะไม่ใช่แบบปุ๊บเล่นหนึ่งแล้วไปกระโดดอันสุดท้ายไม่ได้นะยากนะไม่งั้นคือเราจะไม่ได้ buff คือแบบว่าจะให้เล่นง่ายขึ้นเนี่ยเราต้องเล่นเป็นแถวนะก็คือจากหนึ่งแล้วก็มาทางขวาต่อแล้วก็มาทางขวาอีกเนี่ยเพื่อที่จะเอา buff ในแต่ละด่านแต่ละด่านด่านแล้วก็ไปเล่นแถวอื่นนะครับที่มันยากขึ้นเองนะเราต้องมี buff ด้วยนะครับถ้าไม่มี buff เราเล่นแบบจาก1ไป5เงี้ยมันก็ไม่มี buff นะครับเราก็จะสู้ศัตรูยากนะเพราะหลังๆเนี่ยศัตรูก็จะมีประมาณ4ตัว5ตัวนะคือเยอะนะครับเราก็จะไม่ผ่านเองนะอ่ะ เพื่อเข้าสู่ นี่ครับ turn ศัตรูถือว่าฟาดแรงนะดู หายเป็นข้อเลยนะฟาดแรงนะครับจากเลือดเขียวนะจนเลือดส้มเหมือนดูดิต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วโดนน้ำแข็งกัดอีกนะนี่ผมก็ฟาดหนึ่งทีแล้วก็ฟาดไปอีกหนึ่งทีเป็นไงโบะแล้วคู่หูเข้ายิง 7,000 นะครับอยู่สนา buff ให้เพื่อนก็ต้องต้านทานแล้วไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วก็ฟึบ buff โล่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตุยเย่นะคู่หูเข้าไปไล่ฟาดนะครับนี่ครับเข้าไปไล่ฟาดหนึ่งทีจากมอนน่ะเลือดเขียวดูดิเลือดส้มอ่ะแรงไม่แรงอ่ะดูว่าผมตีธรรมดาดูเดี๋ยวดู ulti นะบุ้งนี่เป็นไงโหดโหดอิก้าของผมโหดจริงครับ ulti ทีเดียวเกือบตุยเย่บอกแล้วมันธรรมดาปึ๊บแล้วฝั่งศัตรูก็ buff มานะครับแล้วก็ไล่ฟาดกลับมานะครับปึ๊บแต่ไม่เท่าไหร่นะแล้วก็ตีธรรมดาไปนะแล้วก็ตีธรรมดาไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยตุยเย่แล้วก็นี่เป็นไงส่งเสียงโทรโข่งฟุบแล้วก็ไล่ฟาดไปหนึ่งทีครับแล้วก็ได้เวลาครับฟื้บฮิวให้เพื่อนแล้วก็ได้ Steel Body นะโคตรโหดผมบอกเลยนี่เป็นไงตั้งแต่ผมมีตัว sup โนหนึ่งกับอิก้ากับยูซึนะมาผมก็เล่นง่ายจัดเลยนะเนี่ย นี่แบบไงง่ายจัดเนี่ยก็สำหรับใครที่มาเล่นใหม่นะผมแนะนำนะครับให้เปิดหาแพทริเซียนะครับตัว sup โน1นะครับแล้วก็อิสกานะครับก็เป็นตัว damage หมู่โน1เหมือนกันนะที่โคตรแรงนะครับแล้วก็ตัวที่3ที่ให้หานะครับก็อาร์พีชก็ใช้ได้นะครับอาร์พีชก็ใช้ได้นะแล้วก็หรือ อาจจะเอาเป็นยูซุนะก็ได้นะเพราะว่าเป็นตัว sup แล้วก็มี damage หมู่เหมือนกันนะครับก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนี่ครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะโอเคเห็นปะพอเราจบ stage 1ปุ๊บเราก็ได้ buff จบ stage 2เราก็ได้ buff อีกนะครับเราก็เล่นเป็นแถวนะเราก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วมาตรงนี้มาตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะไปถึงบอสเองนะก็ประมาณนี้นะนี่ผมก็ได้ทำการรีวิวทีมของผมเป็นครั้งแรกนะครับในรอบ2อาทิตย์ที่ผมได้ทำการสุ่มแล้วก็ทำการปั้นมานะครับก็ตึงจัดๆเลยนะคือผ่านได้ทุก stage อะผมไม่กลัวหรอกเพราะว่าทีมผมมันโหดอยู่แล้วนะครับก็ใครติดด่านไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจบนะครับก็อย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1 ล้าน sub ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม